สวัสดีครับ คลิปนี้จะมาพูดถึงจังหวะที่ใช้กับเพลงช้างนะครับ เพลงช้าง เพลงตะลิกิปัตนะครับ มีท่านหนึ่งนะครับ ทักมาถามว่า เพลงช้าง กับเพลงตะลิกิปัตนะครับ ใช้จังหวะอะไรผมใช้จังหวะรำวงนะครับ จังหวะรำวงก็คือการตี สองครั้งนะครับ แบบง่ายๆนะครับ ก็คือตึ้ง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 อย่างช้างทำนองก็โดโดโด โดลาสลาโดฟาโดลาสลาฟาซันฟาเลฟาฟาโดเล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 โดลาซอนฟาประมาณนี้ครับ ส่วนตะลิกิปัตก็เหมือนกัน ฟาเลโดลาซันฟาซันลาเลโดลาซอน ฟาเลโดลาซันฟาซอนเลโดลาซอน คือประมาณนี้นะครับ ใช้รำวงนะครับ ตีสองครั้ง อย่างนี้ทั้งเพลงนะครับ ส่วนตัวเข้าจังหวะเราจะเข้าจังหวะด้วยครั้งเดียวนะครับ อย่างเอาเข้าจังหวะเพลงช้างจะขึ้นมาโดโดโดนี่คือตัวเข้าจังหวะนะครับ โดโดโด โดลาสลาโดฟาโดลาสลาฟาซอนฟาเลฟาฟาโดเลฟาฟาเลฟาฟาโดเลฟาโดเลโดลาซอนฟา ตะลีกีปัตก็เช่นเดียวกันนะครับ รับจังหวะเข้าจังหวะเข้า หนึ่งครั้งนะครับ ฟาเลโดลาซอนฟาซอนลาเลโดลาซอน ฟาเลโดลาซอนฟาซอนลาเลโดลาซอนประมาณนี้นะครับ จังหวะรำวงนะครับ ส่วนจะไปปรับใช้ยังไงนะครับ ได้ทั้งหมดนะครับ อาจจะเร็วขึ้นกว่าเดิม หรือก็ช้าอีกนิดหน่อย สามารถทำได้หมดครับ